หรือว่าพวกเขากลับมาแล้ว นิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ด ทีมเศรษฐีมาอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดต้องเอามาพูดถึงเลยเพราะในตอนนี้จากทีมหนีตกชั้นเคยจมอยู่บ๊วยของตารางตอนนี้ฟอร์มมาดีมากนัดล่าสุด บุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันถึงถิ่นไปได้สองประตูต่อหนึ่งถึงแม้ว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาพวกเขาจะแพ้เชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าฟอร์มโดยรวมของพวกเขาตอนนี้ถือว่าดีมากแล้วคือถ้านับแค่ในปี สองพันยี่สิบสอง เล่นไปแล้วแปดเกมพวกเขาเป็นทีมที่เก็บคะแนนได้เยอะที่สุดเป็นอันดับที่สองเป็นรองแค่ลิเวอร์พูล โดยสถิติเป็นชนะหกเสมอสองเก็บได้ทั้งหมดยี่สิบคะแนนไม่แพ้ใครมาแล้วเก้านัดติดตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางนำห่างโซนตกชั้นอยู่ถึงสิบคะแนนนำอันดับสิบห้าอยู่ถึงสี่คะแนนแถมยังแข่งน้อยกว่าด้วยเรื่องตกชั้นนี่น่าจะยากแล้วครับแล้วเป็นเพราะอะไรฟอร์มพวกเขาถึงได้กลับมาดีแบบนี้เรามาพูดถึงไปทีละประเด็นเลยดีกว่า ประเด็นที่หนึ่งการเข้ามาของเจ้าของทีมใหม่ ต้องยอมรับเลยว่าตอนต้นฤดูกาล นิวคาสเซิลคือทีมที่หนีตกชั้นทีมหนึ่งเลยภายหลังจากที่พวกเขาโดนเทคโอเวอร์โดยทางด้านของกลุ่มนายทุนจากซาอุถือว่าฮือฮาออกมากๆตอนที่เขาเข้ามาแรกๆก็จะถือว่าเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลที่รวยที่สุดในโลก โดนความคาดหวังจากแฟนบอลไว้เยอะ ว่าการที่เข้ามากลางฤดูกาลแบบนี้ น่าจะสร้างความแตกต่างพาทีมหนีตกชั้นได้พอตลาดหน้าหนาวเปิดถือว่าเจ้าชายทำให้แฟนบอลได้ใจชื้นขึ้นมาบ้างจากการที่เสริมทัพอย่างบ้าคลั่งแถมยังมีบิ๊กดีล อย่างบรูโน่ กิมาเลส ที่ค่าตัวอยู่ราวๆสี่สิบล้านปอนด์ ถือว่าพอเข้ามาและสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนเครดิตส่วนหนึ่งก็ต้องยกให้กับเจ้าของทีมด้วย ต้องรอดูตลาดรอบใหม่ที่จะมาถึงเราอาจได้เห็นบิ๊กดีลจากมหาทีมเศรษฐีอย่างนิวคาสเซิลก็เป็นได้ ประเด็นที่สองการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลในยุคของเอ็ดดี้ฮาวตอนแรกที่เขาเข้ามารับไม้ต่อจากสตีฟ บรูซก็ยังพูดว่าทีมดีขึ้นอย่างเต็มปากไม่ได้แต่เอ็ดดี้ฮาวก็ถือว่าเป็นกุนซือที่แฟนสาลิกาดงอยากได้อยู่เหมือนกัน ฟอร์มอาจยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีรูปแบบการเล่นที่แตกต่าง ไปจากผู้จัดการทีมคนเก่า พอเจ้าตัวมีเวลาได้ปรับปรุงทีม วางรากฐานให้นักเตะได้ทำความเข้าใจกับระบบบวกกับขุมกำลังที่ทีมเสริมมาเพิ่มตอนตลาดหน้าหนาวทำให้ทีมของเอ็ดดี้ฮาวดูน่ากลัวขึ้นมาทันตาเห็นเลย ต้องมารอดูแล้วล่ะครับว่าเอ็ดดี้ฮาวจะพาทีมไปได้ไกลถึงไหน หลังจบฤดูกาลประเด็นที่สาม คุณภาพของนักเตะที่ดีขึ้น ต้องยอมรับเลยว่าหลังจากการเสริมทัพตลาดหน้าหนาวทีมของพวกเขาดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ทั้งคุณภาพของตัวที่เสริมมาใหม่ บวกกับนักเตะเก่าที่อยู่กับทีม ก็ต้องรีบรีดฟอร์มเก่งออกมาให้เร็วที่สุด ถ้ายังอยากอยู่ในแผนการทำทีมของเอ็ดดี้ฮาวต่อไปทำให้เกิดการแข่งขันขึ้นภายในทีม ดีไม่ดีอาจถูกขายไปเลยก็ได้ เพื่อเปิดทางให้นักเตะรายใหม่ๆ ที่พวกเขาจะเซ็นเข้ามาเพิ่ม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับทีม ประเด็นที่สี่ passion ที่มาเต็มมากับฟอร์มที่ดีขึ้น การที่ฟอร์มของพวกเขาดีขึ้น ก็อาจส่งผลกับสภาพจิตใจของนักเตะไม่มากก็น้อย อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยก็ได้ที่พวกเขาสู้ได้มันบุกได้มันในทุกๆเกมที่ลงเล่น สุดท้ายนี้ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมยกตัวอย่างมานี้อาจเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะการที่จะทำให้ทีมทีมหนึ่งขึ้นมายิ่งใหญ่ระดับ top ๆของโลกได้ มันก็ต้องพึ่งปัจจัยหลายอย่างอยู่เหมือนกัน และข้างต้นที่ผมได้กล่าวมาก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวกับความเข้าใจของผมก็แค่เท่านั้นเองนะครับ ส่วนเพื่อนๆคิดว่าพวกเขากลับมาแล้วหรือยัง หรือว่าต้องเพิ่มเติม ในส่วนของตรงไหนก็แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe สวัสดีครับ